มาแล้วนะครับกับ Fortuner เกียร์ manual นะครับ ตามคำเรียกร้องเลยนะครับ คันนี้คือ TOYOTA FORTUNER 2.5 ตัว G นะครับ เกียร์ manual 5 speed นะครับ เครื่องยนต์ 2.5 VN Turbo นะครับ รถสวยๆ เพิ่งเข้ามานะครับ คันนี้เราเสนอขายในราคานะครับ 500,000 บาทเลยนะครับ วันนี้เป็นวันศุกร์นะมีลูกค้า walk in ด้วยนะครับ เดี๋ยวไปชมคลิปเต็มนะครับ ว่าคันนี้นะครับมีอะไรโดดเด่นนะครับแล้วน่าใช้งานขนาดไหนนะครับ เดี๋ยวให้ดูก่อนว่าเป็นเกียร์ manual นะครับ สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมเนทอโต้นะครับ วันนี้มีรถครอบครัวนะครับ ต้องบอกว่ารุ่นนี้นะครับ เป็นรุ่นสุดประหยัดนะครับ เป็นเครื่องยนต์ 2,500นะครับเกียร์ธรรมดานะครับ หรือเกียร์ manual นั่นเองนะครับ ตัวรถเป็นปี 2011 นะครับ รถสวยๆนะ เป็นตัวโฉมแชมป์นะครับ ได้เป็นเกียร์ manual เครื่องยนต์ 2.5 นะครับ ราคาเสนอขายนะครับ 500,000 บาทนะครับ 500,000 บาทเท่านั้นนะครับสำหรับใครที่ต้องการรถครอบครัวแล้วก็เป็นเกียร์ธรรมดานะครับ ผ่อนสบายนะครับ ราคา 500,000 ยอดจัดได้สูงอยู่แล้วนะครับ วันนี้ก็มีลูกค้าเนาะมาเป็นครอบครัวเลยนะครับ walk in มาซื้อรถตู้นะครับกับเราเนาะนะครับ นะต้องบอกกันว่าคันนี้น่าใช้งานมากๆนะครับ คือตัวรถอ่ะ <coughs> เป็นสีขาวนะครับ เป็นสีขาวแล้วเป็นโฉมแชมป์นะครับ ไฟหน้านะครับ เป็นหลอด โปรเจคเตอร์นะครับ แต่ว่าเป็นโปรเจคเตอร์ที่ต้องมีหลอดด้านในนะตรงนี้ นะครับ ไฟเลี้ยวไฟหรี่อยู่ข้างในหมดเลย ชุดกันชนแนบสนิทสีขาวนะครับ รถตามปีนะครับ รถปี 11 ก็ต้องมีเก็บงานกันชนตามเรื่องปกตินะครับ แล้วยิ่งเป็นเกียร์ธรรมดาด้วย นะครับ ต้องบอกว่าเสียงนี่หวานมากนะครับสำหรับตัวเครื่องยนต์ VN Turbo นะครับพอเป็นเกียร์ธรรมดานี่น่าใช้งานมากๆนะครับ อันนี้ก็เป็นหน้าตรงรุ่นเลยหล่อๆนะครับ มีสกู๊ปดักลมนะครับ มีไฟตัดหมอก นะครับล้อแม็กตรงรุ่นนะครับล้อแม็กเป็นอลลอยนะ เป็นสีเงิน นะครับแม็กก็เป็น7ก้านเอ้ย6ก้านนะครับ6ก้าน6รูร้อยนะครับ รถก็ติดฟิล์มมารอบคันนะครับ กระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้านะครับ มี rack หลังคานะครับ ติดฟิล์มมาให้เรียบร้อย นะครับกับบันไดด้านข้างเป็นสีดำนะครับ เดี๋ยวมีตรงนี้นิดนึงเดี๋ยวเราต้องเก็บงาน นะครับ มันมี ฉีกๆมานิดนึงนะครับ นะล้อยางนะครับ เป็นล้อเดิมติดรถนะครับ ยางเป็นยาง Continental นะครับเป็นยางอิตาลีนะครับ ขนาด 265 65 R17 นะครับ ยางเป็นปี 2020 นะครับ เป็นดิสคู่หน้าด้านหลังเป็น drum นะครับโครงสร้างเดิมๆนะครับ ดอกยางเหลือๆทุ่มๆแบบนี้ นะครับ บางโคลนเดิมหมดนะครับ ต้องบอกว่ารถนี้แห้งๆเลยนะครับ สำหรับใครที่หาอยู่นะครับ ตัวเกียร์ manual นะครับ คันนี้ต้องบอกเลยว่าตอบโจทย์แน่นอนนะครับ กับบริษัททอโต้นะครับ เอาเข้ามาแล้วนะคันนี้ตอบโจทย์แน่นอนนะครับ รถสวยๆ เดี๋ยวให้ดูรอบคันนะครับ ด้านหลังเป็น drum นะครับ เราพ่นกันสนิมมาให้แล้ว นะครับ เราพ่นกันสนิมมาให้นะครับ คัสซีข้างในก็ต้องบอกว่าสุดเดิมเลย สุดเดิม นะครับ น่าใช้งานมากๆนะครับ ผมยังชื่นชอบเลยนะ และได้สีขาวด้วยนะ ได้เป็นเกียร์ manual นะเครื่องยนต์เป็น 2,500 นะครับ VN Turbo นะครับ นะมีเซ็นเซอร์ด้านท้าย 2 จุดแล้วก็กันชนนะครับที่เป็นมี aerodynamic นะครับพร้อม ไฟทับทิมซ้ายและขวาเลยนะครับสำหรับคันนี้ นะครับล้อยางอะไหล่อยู่ครบนะครับเพลาขับเดิมท่อไอเสียเดิมนะครับตัวรถไม่มีพลิกคว่ำจมน้ำชนหนักแน่นอนนะครับ คาดหลังโลโก้ Fortuner นะครับไฟเบรกเป็นโดนัทดวงแดงนะครับโคมเป็นสีขาว นะครับนี่กระจกบานหลังมีไล่ฝ้านะครับมีสปอยเลอร์ด้านหลังพร้อมไฟเบรกนะครับรุ่นนี้ยังไม่มีกล้องนะครับรุ่นนี้ยังไม่มีกล้องนะครับเพราะว่าเป็นตัวปี 11นะครับแต่ยังไม่มีกล้องนะครับ นะผมก็เป็นสีเบจนะครับเดี๋ยวเราฟอกทำสปาให้ใหม่นะครับแล้วลวดลายของตัวเบาะเนี่ยก็จะเป็นตรงรุ่นเลยนะตัวเบาะจะเป็นลายแบบ ดูแล้วอบอุ่นนะลวดลายของเขานะครับน็อตฝาท้ายนะครับนี่เดิมๆสวยๆนะครับ นะแห้งๆเลยนะครับ ใครที่สนใจนะครับตัวรถ Toyota Fortuner เครื่องยนต์ 2.5 เกียร์ธรรมดาคันนี้ก็รีบติดต่อเข้ามาได้เลย นะครับที่เบอร์ 062-640-7776 นะครับผมบอกเลยว่าไม่มีผิดหวังแน่นอนสำหรับคันนี้นะครับราคาเบาๆนะครับ 500,000 บาทเท่านั้นเอง นะครับราคา 500,000 บาทนะครับลูกค้าได้ Fortuner นะครับเกียร์ธรรมดา 2.5 ตัว G ใครที่เป็นสายเที่ยวสายประหยัดนะครับเราไม่ชอบขับรถเกียร์ออโต้นะครับ คันนี้ใช้งานดีแน่นอนนะครับกระจกโตโยต้าแท้ทุกบานนะครับติดฟิล์มมาหมดแล้วนะครับคันนี้นะสวยๆเลย นะครับดูนะครับนี่ นะครับ ต้องบอกว่างดงามนี่ตัวเบาะที่ผมบอกนะครับจริงๆมันไล่ตั้งแต่แผงประตูเลยนะครับในกระจกโตโยต้าแท้นะครับ แผงประตูนะครับมันจะเป็นสีเดียวกับตัวเบาะเลยมันเป็นผ้า ลายนี้นะเหมือน Alcantara อย่างนี้นะครับ นะแล้วก็เป็นสีเบจนะเป็นพลาสติกแข็งสีเบจขึ้นรูปนะครับหุ้มหนัง นะครับ รถสวยๆแล้วตรงมือเปิดเป็นสีเทานะครับตัวเบาะก็จะเป็นลายแบบนี้นะครับรวมถึงพรมพื้นด้วยนะครับ คือสีมันโทนสีมันดูอบอุ่นเหมือนตุ๊กตาหมีอะไรแบบนี้นะครับ นะดูนะครับรถเดิมๆสวยๆเลย นะครับเบาะไม่มีฉีกขาดนะครับกลิ่นหอมมากคันนี้นะครับจริงๆเขาเรียกเบาะตัวนี้น่าจะเป็นกำมะหยี่นะครับมันเหมือน Alcantara เนี่ยถ้าเราลูบฝั่งนี้ก็ขาวถ้าเราลูบกลับมันก็เป็นอีกสีหนึ่ง นะครับแล้วมันก็จะมีลายข้างในของมันเป็นเส้นๆอย่างนี้ นะครับเนาะคันนี้ก็ต้องบอกว่าราคาประหยัดจริงๆนะครับมีแอร์2ตอนนะครับด้านบนด้วย นะครับ ตัวนี้แอร์มันไม่ได้เป็นตู้อยู่ด้านข้างเหมือนตัวโฉมแรกนะครับตัวนี้ก็เป็นแอร์ปกติมันโฉมแชมป์จนถึงปี 15 นะครับแค่ภายในเป็นเบาะผ้าแค่นั้นเองนะครับแล้วก็ ตัวเกียร์เป็น manual นะครับแล้วก็ไม่ได้มีกล้องเฉยๆนะครับมีแค่นี้นะครับไม่มีกล้องแค่นั้นเองนะครับพวงมาลัยก็ลักษณะพวงมาลัยเดียวกัน multifunction เหมือนกัน นะครับรถสวยๆเดิมๆเนียนๆนะครับ คันนี้เราขาย 500,000 บาทถ้าใครสนใจนะครับติดต่อ 062-640-7776 ได้เลย นะครับ นะราคาประมาณนี้นะครับต้องบอกเลยว่าคุ้มค่าแน่นอนนะครับถ้าใครหาอยู่นะครับ เลขไมล์นะครับอันนี้ก็เป็นเลขไมล์แท้เลยนะครับ 320,087 กิโลนะครับ 323,087 กิโลนะครับเราก็ขายเลขไมล์ตามจริงนะครับก็ต้องแจ้งลูกค้าตรงๆนะรถมันเป็นเกียร์ manual นะครับแล้วรถมันเป็นปี 11นะครับมันก็มีการใช้งานมาพอสมควรนะแต่เครื่องยนต์ตัวเนี้ยตัว 2005 VN Turbo เนี่ยหรือจะเป็น 3.0 VN Turbo D4D เนี่ย นะครับมันใช้ได้เป็นแสนเป็นล้านโลอยู่แล้วนะบางที รถตู้อย่างเช่นรถตู้อย่างเงี้ยไมล์มา 500,000 อย่างเงี้ยโอ้โหนะครับเครื่องตัวนี้เอาอยู่แน่นอนนะครับเพราะว่ามันเป็นเครื่องยนต์ตัวสุดท้ายที่มีสายพาน timing นะครับเราก็แค่ดูแลระยะสายพาน timing แล้วก็ น้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์ยาหล่อเย็นแค่นี้เองนะครับตัวเครื่องยนต์ตัวนี้ดูง่าย นะครับนะเราก็ขายรถตามสภาพไมล์จริงเลยรถปี 11 นะครับก็มีการใช้งานมาประมาณนึงนะครับคันนี้เลยขายในราคา 500,000 บาทนะครับแล้วก็ประกันเครื่องเกียร์จากเราไปด้วยนะครับเพราะฉะนั้นนะครับลูกค้าท่านใดนะครับ โอเคกับเลขไมล์นะครับกับสภาพตัวรถแล้วก็ราคานะครับก็ติดต่อผมเนทอโต้ได้เลย นะครับ 062-640-7776 นะครับขายตรงไปตรงมานะครับ นอรถปี 11 จะให้ไมล์ 70,000 มันก็ไม่ใช่นะครับมันก็ต้องมีการใช้งานมานะครับตามระยะทางนะครับแต่นี่ดูโครงสร้างนะครับ เดิมๆนะครับสวยๆนะครับใสๆแบบนี้นะครับรุ่นนี้มี ABS มีปั๊มลมเรียบร้อย นะครับกรองอากาศขนาดใหญ่เลยนะครับแขนซ้ายแขนขวาคานหน้าเดิมๆนะครับรถสวยมากๆนะครับคันนี้ผมบอกเลยว่า 2.5 ตัว G เกียร์ manual นะครับเอาอยู่แน่นอน นะครับไปได้ทุกที่นะครับประหยัดน้ำมันด้วยและเสียงหวานเจี๊ยบเลยนะครับเป็นรุ่น VN Turbo นั่นเอง นะครับแบตเตอรี่นะครับเป็น 3K แบตแห้งนะครับแผ่นเพจเดิมอยู่ครบนะครับดูนะครับรอยต่อตัวถังนะครับเป็นองค์เม็ดอาร์คซีลทางมะพร้าวเดิมอยู่ครบหมด นะครับบอกเลยว่าฝากระโปรงหน้าน็อตไม่มีขยับนะครับ คันนี้นะครับติดตรงเดียวก็คือไมล์มันอาจจะสูงไปนิดนึงนะ 320,000นะครับแต่เรื่องการใช้งานผมบอกเลยว่าขับนิ่มมากๆนะครับเพราะว่าคันนี้ผมเป็นคนไปขับมาเองนะครับเป็นเกียร์ manual ขับง่ายนะครับมันก็อารมณ์เหมือนเราขับวีโก้แชมป์ประมาณนั้นนะครับนะถ้าใครชื่นชอบคันนี้นะครับก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์และโทรเข้ามาได้เลยนะครับ 062-640-7776 นะครับผมเนทอโต้นะครับยินดีต้อนรับและให้บริการอย่างเต็มที่สนใจรุ่นไหนก็โทรเข้ามานะครับ